ได้ยินว่าอะไรด้วย
เขาหล่ออยู่แล้ว
ได้ยินว่าโครงหน้ามันดีอะค่ะ
โอ้โห ผมร่วงเอาถุงมาที่จะเก็บ
เดี๋ยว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  ข้างนี้ดีกว่าไม่ถนัด
เอ๊ะมีถุงพลาสติกหรือเปล่า
คือขำ
เดี๋ยวเอาใส่นี่ไปใส่กระดาษทิชชู่ไป
ตรงกล้วยหอมเลยต้องแปะชื่อด้วยเหรอ
เออ
แปะอะไรวะ
คือใครจะกินของคนอื่นไม่ได้ที่สลับกันก็ไม่ได้
กล้วยนัดกับกล้วยเต้ย ยังไง แต่ของนัดนี่เป็นกล้วยแฝดนะมีสองใบ
เอามาถ่ายรูปสิ
คุณคะขอดู กล่องหน่อยค่ะอ้าวหมด
ตา
เหนื่อยใจ
ตา
ไอ้นี่แกะแล้วทีเดียวอันนั้นอันนี้เอามา
แกะเลยแกะได้ของเอกินเลย
ตา
อะไรอ่ะพี่
เป็นเชสนิดนึง
มันคือขนมปังกรอบแต่มันเป็นขนมปังโฮลวีตกรอบกินแล้วมันจะเพลิน
แกะดิแกะดิ
เอาปะ
ก็แกะสิ
กินปะ
เออ
แกเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วมานี่ก่อนนะลูก
กี้ก่อนเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วขอดูหน้าของแป๊บนึงนะ
นี่มันไม่ใช่อันคอนนะ
อ้าวพี่เต้ย พี่เต้ยทำอะไรอ่ะ อ๋ออยากอ่านอ่านเลย
มีอะไรบ้างเล่าอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ต้องให้เต้ยกิน
ด้วย
ไม่ต้องให้เต้ยกิน
ซูมอยู่ที่เป้าเป้ามีต้อง
อ๋อกั้ง ใช่กั้งพี่เห็นด้วยเขาชอบแกล้งพี่ใช่ไหม พี่ไม่ได้ไม่สนใจพี่ไปเอาของอยู่พี่เพิ่งกลับมา พี่ไปเอาขนมมา
มองตัวเองเคยมองตัวเองแล้วว่าตัวเองหล่อปะ
อะไรนะ
เคยมองหน้าตัวเองแล้วว่าตัวเองหน้าหล่อปะ
ไม่ครับ
จริงหรอ
แต่เราใจ
ตอนสมัยตอนอยู่โรงเรียนล่ะ
แต่เราใจ
ไม่หล่อแต่อะไรนะคะ
เราใจ
ตายแล้ว
เกลียดอีก
อ่ะเชิญค่ะ
ขอบพระคุณครับ
นี่ไม่ต้องถอดเสื้อเลยนะลูกกูถอดเสื้อยังรู้สึกเฉยๆเลยอ่ะ
อร่อยปะงานดีนะงานมันดีนะอันเนี้ย
ขนมปังโฮลวีต กรอบกรุบกรับ แต่เดี๋ยวสักพักจะไม่กรอบ
ตา
จะให้น้องทำไหมให้น้องทำขายเหมือนตอนเฮ้ยเคยได้
ยังไม่มีพี่เตยใช่ไหม
เดี๋ยวจะเป็นโคเรียไปนะ
ครับต่อไป
ชิ้นต่อไปครับ
เอารับเป็นครับอยู่
เอาอะไรเป็นครับเหรอ
ใช่พรุ่งนี้วันนี้เราจะเลิกเร็วมาก
ไม่อยากให้เป็น
ใช่เหรอ
ไม่ไม่หรอกซีนยาว
ให้มันกุยกุยขึ้นไปเหมือนธรรมชาติ
พรุ่งนี้เราก็จะเลิกเร็ว
พี่เอพี่เอทำเหรอ
ไม่เอไม่ได้มีเวลาทำเลยพี่ต้า
เอส แอนด์ พี นะ
ถ้าเอทำพี่ต้าเขาติดใจรสนม
เออรสนมข้น
ชอบนมข้น
จริงเหรอ
ใครท
อยากกินเหรอ
เปลี่ยนรถนาถรอที่สิบเอ็ดที่สองเลยนะเรียงเรียงเรื่องไปเลย
มาทำมาทำมา
อืม เอ้ากั้งไปไหนแล้วอ่ะ อืมกั้ง อืม เห็นไหม
ไม่ต้องแบนเต้ยเลยเต้ยชอบแกล้ง
เห็นไหมเขารู้ความจริง
ไอ้พวกนี้นะคิดจะไลฟ์สดก็ต้องพึ่งพาพวกเต้ยพวกน้ำตาล
อันนี้มันฟูๆอยู่
เรียกเรตติ้งหน่อย
พี่เคยกดเล่นๆนะไอ้ไลฟ์สด
ให้ผมมันผมมันปัดขึ้นแต่มันเหมือนธรรมชาติอะมันไม่ใช่เหมือนแบบ
ไม่คอนแล้วนะต้า
อยากกินเหรอ
แสนหนึ่งแสนคนอร่อยอ่ะ ไม่อ้วนใช่ไหม
ต้อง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 ใส่นี่
ผมพังมันอยู่เดี๋ยวแก้ผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาต้องไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวต้อง
กั้งบอกว่า กั้งไปไหนแล้ววะ กั้งไม่ทำงานเหรอยังอยู่
ยัง ยัง ยังไม่หยุดถ่าย
ให้เขารู้ไปเลยว่าเธออะ เป็นคนยังไง อ๋อแสงมันลงไงก็เลยหน้าขาว ก็เขาบอกว่าวันนี้ทำไมขาวจัง ทำไมวันนี้ดูละอ่อนพี่หรือเต้ยกั้ง เพลินเลยนะเพลินเลยนะหยิบเพลินเลยนะ อะไรใช่ไหม
ได้ได้ได้ไหมครับเดี๋ยวได้รื้อใหม่เลย บอกไม่สน
เออแสงเข้าหน้าพอดีเลยจริงๆด้วย มีเหล่มองด้วย
ใคร
เนี่ย
แกล้งอะไรหรือเปล่าไงกลัว
ไม่ได้แกล้งอะไรเลยก็วางตามพี่เต้ยเป็น
ตลอด
พี่เต้ยเดี๋ยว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 
ทุกครั้งเลยกลัว
พี่เต้ยเป็นคนเอาใส่กล่องนี้ไว้ พี่ก็ไม่เคยแกล้งนิกเต้ยนั่นแหละตัวดี ที่ตีเข่าพี่วันนั้นนะพี่ยังไม่ได้ลงนะพี่มีรูปนะพี่บอกให้
โทรศัพท์เต้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับกดเอ็นนะ เอ็น นั่นเห็นไหมตีด้วยตี
ไม่ได้ตีบอกว่าเอามือออกไป เปลี่ยนชุดอีกรอบนึงอ่ะ มันไม่ไหว
ใครของใคร
ก็ไม่ไหว
ของใคร
ลาวัน
มันยากนะ
มันยากจริงๆมันไม่ได้ fitting ไง
ได้ไหมครับ
นี่ไงนี่ไง นี่ไงภาพแท้เปิดเผยเห็นไหม
ไม่เห็นอะไร
ทำไมอ่ะ
พี่ต้อมไงอยู่ใน Live ด้วยนะ
วันไหนนะ แปดตรงวันอังคารที่ไหน เอาบัตรมาดิ ได้กี่ใบ
ทำไมขาวจังอ่ะ
บางแสน
แต่งตัวอะไรเนี่ย โอ้ยทำไมเขารู้ถึงขั้นว่าเธอรวยไม่รวยในจีนวะ
อะไรนะ
ซีนนี้รวยแล้วใช่ไหมคะ
วันนี้
เขาชื่ออะไรอ่ะ ไอซ์ เห็นไหมเขารู้ว่าเธอเป็นคนยังไงเธอทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
กรรมเนี่ย ต้องการประทะ
จะทำร้ายกันอีกแล้วอ่ะ ฟ้องนะ
ไปกันนะ
คอยดูนะเพราะว่าพี่จะโดนแกล้งบ่อยมากเลยวันนี้พี่ก็โดน
เสียง
อ๋อ
มาถึงพี่ก็โดนต่อยเลยกั้ง
เสียงโกหกมาก
หน้าอย่างพี่เคยโกหกกั้งที่ไหนน้องยังอยู่ยังดูอยู่ดีมากกั้งดูต่อไปแล้วจะเห็นความร้ายกาจ
สองล้านอัพ
เห็นไหมทุกคนเขารู้หมดเลยว่าตัวเองชอบแกล้งเขา ภาพมันออกไปเป็นอย่างนี้เห็นไหมเอาอีกแล้วอีกแล้ว
อันนี้ชุดใหม่ใช่ไหมเต้ย
ใช่ครับ มันไม่ใช่ชุดไม่ใช่วันนี้
ใช่
เก็บกดเพราะโดนพี่เชียร์แกล้งมา
อันนี้คือยังไม่ อันนี้คือยังไม่รวยมาก
ยังไม่รวย
นี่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 เห็นไหม
รวย
แฟนคลับเขาบอกว่าตัวเองชอบแกล้งเขาเห็นไหม
ยาวไปไหม
เดี๋ยวตั้งมาดู
สู้กันดิสู้กันสิ สู้กันไป
ตะ ได้ยัง
แต่แสงอันนี้มันชัดเหมือนกันนะเวลามันโดนแสงที่เงา
ใช่
เวลาเวลาเงาฝั่ง
แทผมจะชัดมากทุกเรื่องเลย
ขาวอ่ะขาวเกินอ่ะ
ลองบังลองบังแสงดิ บังยังไม่โดนยังไม่บัง
ไม่บังแล้วล่ะ
อ่ะเนี่ยบังแล้วโอเคมืดเลยเห็นไหม
เอออันนี้นะอันนี้ดูเป็นเต้ยละ
โอ้โห
แล้วพอออกไปปุ๊บ
ละไม่ใช่เต้ย
เออ
อันนี้ดูไม่ใช่เต้ยละ
เออเออขาวไปอีก
หล่อเข้มเลย
เออหล่อเข้ม
หล่อไหม
หล่อเข้มด้วยอ่ะ ไม่พูดคำหยาบค่ะ
อะไร คนตัวเงินคนวรนุชอะไรก็ไม่รู้หรอก
ที่พี่อ่านแล้วมันก็ตลกดีนะเขาพิมพ์อะไรกันมาก็ไม่รู้อุ้ยพี่รอดาพี่รอดอคิดถึงจังเลยรักพี่รอดอนะ
ฝากถามตู่หน่อยเลยว่าสายไหมตกลงใครเล่น
สายไหม
ว่าเป็นเอ็กต้าหรืออะไรเพราะเงียบเลยพี่
ได้ได้ได้
ถ้าเป็นเอ็กต้าคือหลิวมันก็ไม่ได้บอกพี่ไง แต่พี่แจ้งตู่ไปแล้ว
พี่รอดอเห็นน้องไหม นี่ถ่ายพี่เล็กอยู่นะ
นี่ไงพี่นัทมาแล้วพี่นัทอยู่ด้านหลัง
นี่พี่รอดอแฟนเขาพี่รอดอ
ที่นี่กล้วยเท่ากันหมดเลย
กล้วยพี่นัทเป็นเอ้ยพี่นัท
กล้วยใครอ่ะ
ที่ตอนนั้นมันเป็น
นัทนัทเต้ยอ้าวทำไมนัทมีสองอันอ่ะ
นัทเหรอ
เออ
พี่รอดอแฟนเขาพี่รอดอ
เฮ้ยหัวทำอะไรตรงนี้
โอ้ยพี่นัท คิดถึงเขาเหรอพี่รอดอเห็นแฟนเขายัง
กินอะไรดี
บาย พี่เรารอเจอกันนะ เดี๋ยวไว้ว่างๆ ไอ้นี่ใหม่
เฮ้ยหวีหาย นี่หวี